และในขณะนี้ Genshin Impact ก็ได้ก้าวเข้าสู่ patch ห้าจุดหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการที่ผมมีแม่เสือสาวซิโลเนนมายืนเปิดรายการอยู่ตรงนี้ แต่เราก็ยังคงอยู่กันในช่วงของ quest โลกซีรีส์ที่ชื่อว่าเส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกร โอ๊ะจังหวะนี้ต้อง intro มาแล้ว แม่เสือสาวเขาตีชึ่งตีชึ่งรอแล้วเนี่ย
Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to
อ่ะโอเค intro แล้วก็พูดต่อ ก็คือเดี๋ยวนี้จะเป็น quest ที่ เจ็ด ที่เรามาทำกัน ซึ่งย้ำอีกครั้งว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีลำดับอะไรเป็นพิเศษหรอก ผมเรียงจากการที่ผมรับ quest สิบ quest เนี้ยรวดเดียวแล้วก็มาไล่ดูว่า quest ไหนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ เพราะงั้น quest เนี้ยใน list ของผมมันจะเป็น quest ที่ เจ็ด เรียงจากลำดับที่เกมมันเรียงมาให้เลยนะ ซึ่งมันจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการที่เจ้ากราดอนน้อยของเราเนี่ยอยู่มันก็ไปซุกซนอยากจะเล่นสนุกขึ้นมาตามภาษาเด็กๆ
さあ。
และทางข้างหน้าก็คือจุดเริ่มต้นของ quest ซึ่งผมได้ mark เป็นรูปเครื่องหมายตกใจหรืออัศเจรีไว้แล้วอ่ะ
じゃあ行くよ。
ลืมไปเขาทำแบบนี้ได้ เราจะวิ่งทำไมให้เหนื่อยเปล่าจริงปะในเมื่อเราสามารถที่จะ slider ไปอย่างนี้ได้อ่ะเดี๋ยวผมเอาม้าออกเลยนะ เพราะว่า quest อยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ จุดที่เราจะเริ่มต้นทำ quest ที่ เจ็ด คือตรงนี้เลย อ่า มันจะเป็นรังของพวก Tepetlisaurus พอเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะโดนดึงเข้า scene ทันที อ๋อ นี่มันสถานที่มหัศจรรย์แบบไหนกันเนี่ย มี Tepetlisaurus เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ รังน้องไงอย่าไปทำอะไรเขานะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ชุมนุมของ Tepetlisaurus อ่ะ มึงก็แค่รังน้องเขาปะ นานๆจะได้เจอเพื่อนเยอะขนาดเนี้ย ดูเหมือนว่ากราดอนจะตื่นเต้นมากเลยสินะ อืม ก็ตามภาษาเด็กอะนะ อ่า แกอยากจะไปเล่นกับพวกมันทางด้านนั้นเหรอ อ่า Six-D N จะว่าไปแล้วกราดอนก็ไม่ค่อยได้เล่นกับพวกเทเปลลี่ตัวน้อยจริงๆนั่นแหละ เออ เพื่อนแบบน้องไม่มีเพื่อนที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันเลยเนาะ ยังไงก็กลับมาให้ตรงเวลาสี่ทุ่มหนึ่งนาทีนะเข้าใจเปล่า ถึงแม้ว่าจะห่วงอยู่หน่อยๆ แต่ตอนเนี้ยเราหาที่นั่งกินไปคุยไปแล้วก็รอกราดอนกันดีกว่า เอานี่กูกับมึงเป็นผู้ปกครองแล้วเหรอเนี่ย คุณและไปมอนไปถึงยังสถานพักผ่อนอย่างดีที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อรอกราดอนกลับมาหลังจากเล่นเสร็จแล้ว เพียงแต่ว่า เวลาที่รอคอยดูเหมือนจะนานไปหน่อย เอ๊ะทำไมกราดอนยังไม่กลับมาอีกอ่ะ คงไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอกใช่ไหมอ่ะ อืมน่าจะเล่นเพลินไปละมั้งภาษาเด็กอ่ะ ต่อให้เป็นแบบนั้นก็ต้องดุมันหน่อยละ ฟ้าจะมืดอยู่แล้วยังไม่กลับมาอีกอ่ะ นี่มันจะสี่ทุ่มหนึ่งนาทีนะ อ่า พวกเรารีบไปตามหามันกันเถอะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของหนึ่งใน quest ที่อยู่ในซีรีส์เส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกร ซึ่ง quest เนี้ยมีชื่อว่าเทเพตลี่ซ่อนแอบ อ่า อยู่ไหนวะ อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ ให้เราไปตามหาคู่ซอเรียนที่ยังไม่กลับมา ระหว่างทางบังเอิญได้พบกับเทเพตลี่มาก เออ Tepetlisaurus มากมาย คู่ซาเรียนของคุณไปเล่นกับพวกมัน แต่มันก็ไม่กลับมาอีกเลย ละ คือมึงต้องสยองขวัญขนาดนั้นเลยปะ แบบมึง มึงต้องสยองขวัญขนาดนั้นเลยไหม อ่ะตะกี้เสียงเข้าใช่ไหมผม ผมเลื่อนเมาส์ไปกดแกนบูนิดนึง โทษที โทษที ลืมปิดเสียง อ่ะ โอเค งั้น มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องเขาไปไหน
あちゃー、ベランダの花がまた枯れてる。
ตรงนี้มันจะมีไพโลคูลัสด้วยนะ เดี๋ยวผมเข้าไปเก็บก่อน
毎日水やりしてるのに。
ไม่รู้ไอ้พวกนี้มันจะตีแล้วอ่ะ น่าจะไม่ตีนะ มันน่าจะแบบไม่มี hitbox ใช่ไหม
もしかして
เออเนี่ย Tepetlisaurus น้อยที่เหม่อลอย
逆にやりすぎ？
ล่าเริง นี่สวัสดี สวัสดี อ่ะ ไม่สิ ทำไมฉันถึงทักทายเทเพลลี่ตัวน้อยแบบนั้นโดยไม่รู้ตัวเนี่ย แม่งพูดแต่เขารู้เรื่องอ่ะ ว้าว อยู่ๆไอ้เฮียมอนก็มีมารยาทเฉยเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณที่ชมนะ อ่า แต่กลับเข้าเรื่องดีกว่า Tepetlisaurus ตัวน้อยตัวเนี้ยมันไม่ใช่กราดอนแน่ๆ หน้าตาไม่เหมือนเลยอ่ะ ดูหน้าเขาออกด้วย อืม ถ้ากราดอนมีความสุขตลอดเวลา เหมือน Tepetlisaurus ตัวน้อยตัวนี้ก็ดีนะสิ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Tepetlisaurus ตัวน้อยที่ร่าเริงสินะ ถ้าคุยซ้ำล่ะ น้องก็ไม่พูดด้วยใช่ไหมคุยไม่รู้เรื่อง อ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ก่อน จะได้หายคาใจ อ่ะ ไพโลคูลัสนะ แล้วก็ อ่ะ อยู่ตรงนี้ ผมเก็บไปแล้วเรียบร้อย จะสังเกตว่าตอนเนี้ยผมเอาเวลาว่างๆอ่ะไปวิ่ง map Genshin Interactive จนแบบเก็บเกือบทั้งหมด map และเหลือแค่ไม่กี่จุดที่ผมเว้นไว้อ่ะ ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่า น่าจะเป็นจุดที่ถ้าไม่อยู่ใน quest ก็อยู่ใกล้ quest มากเกินไปจนผมไม่อยากเข้าไปใกล้ อ่ะ ตามนั้น อันนี้ Tepetlisaurus ตัวน้อยที่เหม่อลอย นี่สวัสดี เห็นกราดอนบ้างหรือเปล่าอ่ะ Tepetlisaurus ตัวน้อยที่เพิ่งมาใหม่ตัวนั้นน่ะ ที่บนหัวมีสัญลักษณ์อยู่ แล้วก็ที่หางมีริบบิ้นด้วยนะ ทำไมมือถึงคิดว่าจะคุยกับน้องพวกนี้รู้เรื่องวะ อ่า ดูเหมือนจะไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเราพูดนะ อ้าวมันก็แง่อยู่แล้วดิ นี่ ซี ดี เอ็น ดูเหมือนว่าพวกเราคงจะต้องหาไปทีละตัวทีละตัวแล้วล่ะ อะไรทำให้มึงคิดว่ามึงจะคุยกับไอ้น้องพวกนี้ได้วะ ไอเนี่ย Tepetlisaurus ตัวน้อยที่แสนฉลาด เอ้ย ชื่อมันบอกว่าฉลาดอะแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวที่คุยแล้วได้เรื่องแน่เลยวะหรือเปล่า เพราะว่าน้องฉลาดนี่ นี่ นี่พวกแกเห็นอ่ะ ไปมอนอธิบายท่าทางของกราดอนให้เทเพลลี่ตัวน้อยแสนฉลาดฟัง อ่าเดี๋ยวนะ ปฏิกิริยาแบบเนี้ยหรือว่าแกรู้ว่าเรากำลังตามหากราดอนอยู่ฉลาดมากเลยนะเนี่ย พวกเรารีบตามมันไปกันเถอะอ่านี่ไงแสดงว่าน้องฉลาดสมชื่อครับน้องรู้เรื่องเอาแล้วตัวที่มันมุดอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวดิเราเราคุยครบยังอ่ะไอตัวนี้คืออะไรอ่ะตามทันแล้วเอ้ยเดี๋ยวหยุดหยุด อ้าว อ๋อมันมีตัวมุดดินอยู่เอาละเจอเจ้า Tepetlisaurus น้อยตัวหนึ่งที่กำลังทำเสียงกุกกักกุกกักอยู่ใต้ดินน่ะ อ๋อนี่คือ Tepetlisaurus ตัวไหนที่ฝึกขุดดิน ไม่ใช่กราดอนเหมือนกันงั้นเหรอเนี่ย จริงๆเลย Tepetlisaurus ตัวน้อยของที่เนี่ยมันจะมีเยอะเกินไปแล้วนะ เฮ้ยกราดอนไปไหนกันแน่แล้วเนี่ยเอ้ยฟ้ามืดแล้วมึง คือเราเจอตัวที่เราได้เรื่องแล้วนะแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวิ่งตามไป เราเราคุยกับตัวอื่นให้ครบก่อนอ่านี้ตัวน้อยที่ฝึกขุดดินใช่ไหม แล้วก็อันนี้เหมือนลอยไอตัวนั้นมันไปขุดเจอเบอร์รี่อ่ะ ถ้าเราคุยกับตัวนี้ได้เรื่องปะคุยได้ไหม อ๋อแสดงว่าผู้ปกครองน่าจะได้เรื่องแน่เลยเพราะไอตัวที่มันฉลาดมันไปขุดเบอร์รี่แทนแล้วเนี่ย นี่ไงเนี่ยมันขุดเบอร์รี่มาให้เราขุดมันทำไมก็ไม่รู้ มันน่าจะนึกว่าเราหิวมั้ง อ่ะเบอร์รี่เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะขอบคุณนะแต่ว่าสิ่งที่พวกเราตามหาไม่ใช่เบอร์รี่แต่ว่าเป็นกราดอนนะหากล่ะ อืมไม่ว่ายังไงก็ขอบคุณแกมากนะไหนๆก็ให้มาแล้วจะรับไว้ก็แล้วกันนะเบอร์รี่สี่ผลน่ะ ก็ดีใจนะที่ได้เบอร์รี่มาแต่ดูเหมือนว่ากราดอนจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะ ลองหาดูต่ออีกหน่อยก็แล้วกัน คือน้องก็ฉลาดจริงนะเอาเบอร์รี่มาให้แต่น้องแค่ไม่รู้ว่าเราหาอะไรอยู่ อย่างว่าแหละสื่อสารกันไม่รู้เรื่องคนกับสัตว์ ถือว่าน้องก็เก่งแล้ว อืมตัวตัวนู้นมันจะตีเราปะเดี๋ยวผมขอสำรวจไปเรื่อยๆนะแบบเอาเอาให้ทั่วเลย ไอ้เหี้ยมีเลเวลขึ้นอย่างงี้ตีกูแน่นอน ไม่ไม่ต้องแล้วมั้งผมว่าไม่ต้องเช็คแล้วล่ะ เออตีแน่ๆอย่างเงี้ยทรงเนี้ยตีอยู่แล้ว เอ้ยแล้วตัวที่มุดดินอยู่นั่นอะไรอ่ะ อ๋อตัวใหญ่เหมือนกันโอเคมอนแหละมอนแหละถ้าถ้างั้นคือเป็นมอนละ ปล่อยไปปล่อยไป เอ้ยมีตัวบนขอนไม้ด้วยยังคุยไม่ครบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
散れ。
Tepetlisaurus ตัวน้อยที่อยู่บนต้นไม้ ดูนี่สิ Tepetlisaurus ตัวน้อยเนี่ยเลือกสถานที่ได้เก่งจริงๆเลย อ่าไม่ใช่แฮะที่หางไม่มีริบบิ้นนะไม่ใช่กราดอนนี่นะ อ้าวน้องงอนเฉย อืมอยู่ที่ไหนกันแน่นะ อืม ดูตรงนั้นเหมือนจะมีเสียงอะไรบางอย่างอ่ะถ้างั้นพวกเราไปดูทางโน้นกันเถอะอ๋อแสดงว่าไอ้ตัวดีมันแอบอยู่ในพุ่มไม้ใช่ไหมจะเล่นซ่อนแอบกับเราว่างั้นอ่ะแต่ก่อนอื่นคุยกับไอ้ผู้ปกครองนี่ก่อนกันแล้วกันนะเก็บไดล็อกให้ครบ Tepetlisaurus ตัวใหญ่ที่เป็นผู้ปกครองซึ่งดูเหมือนมันจะไม่ตีเราด้วย อืม อ้าว คุยไม่ได้แล้วเหรอ หรือว่าเราควรจะคุยกับเขาก่อนเหรอ ไม่นะ เราเก็บ dialogue ไม่ครบปะเนี่ย คือเราคุยกับตัวเด็กครบปุ๊บแล้วมัน trigger เลยอ่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องหาตัวเด็กให้ครบทั้ง สี่ห้า ตัวตรงนี้ก่อน พอคุยครบแล้วมันจะ trigger อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าตัวผู้ปกครองมันมันพูดด้วยได้ป่ะนะ เอองั้นเดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะไปหากราดอนน่ะ ผมขอ
風よ
หาร่างแปลงก่อน
散れ。
เพราะว่า ผมรู้สึกว่าไล่คุยกับเด็กๆพวกนี้น่าจะได้อยู่ เอ้ยพวกมึงอ่ะมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ยืมหน่อย เออแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขอลองไปคุยกับพวกเด็กๆก่อน เพราะผมว่าน่าจะสื่อสารกันได้ถ้าเราใช้ร่างแปลงตรงนี้ เดี๋ยวคุยให้ครบเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกับดราดอนทีเดียว อ่า เริ่มจากน้องฉลาดก่อนก็แล้วกันนะน้องฉลาดว่าไง
เพื่อนสีกินข้าว เบอร์รี่ คาคาฮัวแล้วก็เกรนฟูด
ไอ้คาคาฮัวนี่มันออกเสียงยังไงอะรู้แค่ว่ามันทำช็อกโกแลตในเกมนี้ได้ อ่ะ ไอตัวขุดดิน
โดนจับได้แล้ว แต่ต้องมุดให้เข้าไปให้เร็วกว่านี้
อ๋อ น้องไม่อยากโดนจับ คุณผู้ปกครองครับ คุณว่าไงครับ โอ้ย โอ้ พลังเยอะจังเลย ดีจัง แต่ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวกันนะ เอานี่มึงจำไม่ได้ว่าตัวเองมีลูกกี่ตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยเป็นผู้ปกครองภาษาอะไรอ่ะ ไอ้เหม่อลอยนี่ว่าไง
เกรนฟุตอร่อยจัง
อะเออไอ้เหี้ยผมเรียนเสียงเลอไม่เก่งเลยวะ สู้ตาเอกไม่ได้ อ่า แล้วตัวล่าเริงล่ะ
มีความสุขจัง มีความสุขจัง
อ่า น้องก็มีความสุขสมแล้วที่ชื่อว่าล่าเริง ไอ้ตัวข้างบนน่ะ ตัวข้างบนว่าไง ปึ๊บ
พอยืนอยู่ตรงนี้ สาเลียนตัวอื่นดูตัวเล็กเหมือนผึ้งเลยอะ
อ่า เข้าใจได้ เข้าใจได้ น้องมีวิสัยทัศน์ เอ้ย วิสัยทัศน์ มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล เลยมาอยู่ในที่สูงๆ แล้วมองคนอื่น แบบเขาเรียกอะไร มองต่ำอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า กระดอน มันไปอยู่ท่านั้นน่ะ ดูดูมัน ดู ดู ดูท่ามันซะก่อน มันไม่ได้โดนอะไรนะ มัน มันเหมือนกับมัน มันนอนเฉยๆอะ แบบนอนหันตูดให้อะ มันทำอะไรเนี่ย
ไอ้ที่แท้แกก็มานอนอยู่ที่นี่นี่เอง ถึงว่าล่ะ พวกเราหาอยู่ตั้งนานหาไม่เจออะดูเหมือนแกจะเล่นสนุกมากเลยนะ เล่นจนตัวเองง่วงเลยเนี่ย แต่การอยู่ข้างนอกอ่ะมันอันตรายมากนะ ถ้าแกรู้สึกง่วงหรืออยากพักแล้วก็ต้องกลับมาหาพวกเราก่อนสิ
เฮ้ย บอกแล้วไงให้กลับมาสี่ทุ่มหนึ่งนาทีอ่ะ
เอาเถอะเอาเถอะ นานๆทีจะเล่นให้สนุกก็ไม่เลวเหมือนกันนะ แต่ต่อไปอ่ะต้องระวังให้มากล่ะเข้าใจไหม จริงสิ พวกเราไปทักทาย Tepetlisaurus ตัวใหญ่ตรงนั้นกันเถอะ ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะได้เจอกันที่อื่นอีกก็ได้อ่ะ พอถึงตอนนั้นค่อยมาเล่นกับพวกเขาอีกนะ
อ๋อ ก็คือพอเล่นกันเสร็จก็ต้องไปลาผู้ปกครองใช่ไหม เออ ก็ไอ้เหี้ยเหมือนกูอยู่โรงเรียนประถมเลยว่ะ เหมือนอยู่นะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนจากผู้ปกครองเป็นครูอะเออ อืม
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยดูแลกราดอน ขอบคุณมากเลย
อืม
ถึงจะไม่เข้าใจว่าซาเรียนพูดอะไรก็เถอะ
ว่าแต่มึงกล้ายื่นหน้าไปอย่างนั้นได้ยังไง ปกติตัวใหญ่มันตีเราก่อนเว้ย
งั้นก็ต้องบอกลากันแล้วล่ะ กราดอนต้องบอกลากันดีๆนะ เข้าใจไหม
ไม่เป็นไรนะ การบอกลาก็เพื่อที่จะได้พบกันในครั้งต่อไปยังไงล่ะ อืม อ๋อ เอาขู่กูเฉยเลย อ๋อ เด็กๆก็มาส่งเหมือนกัน เนี่ยเด็กๆหันมาทางนี้หมดเลย แต่กล้องมันไม่หันให้ อย่างว่านะ quest โลก เออ เด็กๆส่งกันหมดเนี่ย ดูดิขนาดตัวบนขอนไม้ยังหันมาหาเราเลยอะเออ น้องๆมาส่งหมดเลย แต่จากมุมกล้องนี้เราจะเห็นแค่สี่ตัวนะ ไอตัวที่ห้ามันอยู่อีกมุมหนึ่งมองไม่เห็น อ๋อ ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาที่พวก Tepetlisaurus จะกลับสู่รังของมันแล้ว Tepetlisaurus ตัวใหญ่หันหลังกลับ และพวก Tepetlisaurus ตัวน้อยก็จากไปพร้อมกันกับมัน
โอ้โหกราดอน รู้สึกเหงางั้นเหรอ <laughs> อย่าลืมไปสิ ยังมีพวกเราอยู่กับแกนะ
โอ้โอไม่เป็นไรนะน้อง ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเขาจะไปพักไปผ่อนกันแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ แต่ว่าเรากับไพมอนจะไม่หนีน้องไปไหนนะ จะอยู่ด้วยกันตราบนานเท่านานเลย หรือไม่ก็อย่างน้อยๆก็จนกว่าจะออกจากนัดลานแหละ แต่คือต่อให้ออกจากนัดลานไปแล้วก็คงจะเอาน้องไปฝากที่ไหนสักที่ที่ไว้ใจได้แล้วว่างๆก็คงจะแวะกลับมาหาเรื่อยๆแหละ เออ ก็จบกันไปสำหรับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆสุดน่ารักใน quest โลกสั้นๆที่ชื่อว่า Tepetlisaurus ซ่อนแอบ ซึ่งอยู่ในหมวดหมู่ของ quest โลกซีรีส์เส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกรนี่เป็น quest ที่เจ็ดที่ผมเล่นนะ เพราะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ตั้งใจมาดูหรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจ เพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตาม ถ้าหากว่าดูแล้วชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมกันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปต่อๆไปยังเหลืออีกสามคลิปสำหรับ quest โลกของซีรีส์ผู้ถูกเลือกโดยมังกร เดี๋ยวเราจะมาทยอยเล่นกันให้หมดครับ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้น patch ใหม่แล้วก็ตาม แต่เราจะขอย้อนคอนเทนต์เก่าๆให้มันหมดก่อนนะ และเดี๋ยว quest เทพเจ้าค่อยว่ากัน